หนึ่งว่าไม่หมด
เอาครับ วันนี้
สวัสดีครับ
พานสามารถครับพานสามารถพานสามารถเล่นแล้ว โอ้โห สุดยอดปลาอะไรเนี่ย
ทีพีทีพี
โอ้โห เป็นไงครับพานสามารถวันนี้ ฝีมือสุดยอด
เดี๋ยวพอถึงเลย
แม่นเลยเฮ้ยหลุดปะ
หนึ่งว่า
ถึกใสถึกใส
โอ้ถึงแล้วจุ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีพลาดครับพานสามารถเป็นไงครับ แจมฝีมือ นี้ สุดยอด ไงสายสวย
เจ๋งเป่ง
เอ้ยเปิดหัวได้ดีครับเปิดหัวได้ดีวันนี้ ผ่านสามารถหมายเดิมหมายเดิมหมายสะพานไม้ครับ แต่วันนี้เสียอารมณ์อย่างหนึ่งครับ เขามาดักตะข่ายกั้นไว้ครับ ยอดผ่านสามารถ ชมไปเรื่อยๆครับลุ้นไงด้วยกันครับ
โอ้เกือบ
ไปเลยครับ เรียบร้อยวิ่งอย่างนี้เรียบร้อย อืมตัวใหญ่ครับใสสวยตัวนี้ใสสวยโอ้ย สวยงามตัวนี้สวยงาม เข้าหัวทะลุเลยไม่มีรอดครับ อุ้ย ใสสวย นี่ไม่ต้องรุ่นนี้ได้ไอช่วงสงกรานต์ ช่วงมันท่านละนอกน้ำตายโอ้ยสวยงาม สุดยอด แจ่มเลยครับตัวนี้ เข้าเลยทะลุนี่เลย ต้องการ ต้องการจะใส่ยังสี่ละ บางคนเขามาถามผมนะ ไม่กลัวมันโดนมือเหรอเขาบอก โดนไหมโอ้โหวิ่งปูดเลยไม่โดน มันก็ยิงเหมือนหนังสติ๊กบ้านเรานี่เด้บอก
โอ้ยถอยหลัง
อืม มันไม่ถอยถ้าเราเปิดหน้าลอก ถ้าเราไม่เปิดหน้าลอกนี่เอาเรื่องอยู่ ดีดกลับ แต่ถ้าเราใส่เส้นเอ็นมันจะขาดไปเลยนะ ใส่เส้นเอ็นนี่ถ้าเราลืมเปิดหน้าลอกลูกขาดไปเลย อันนี้ผม ใส่สายได้สาย พี อี มันก็เหนียวหน่อยมันก็จะดีดกลับไม่ค่อยขาด ตัวใหญ่ โอ้ยข้ามหัว ตาย เอ้าไปโดนปลาตัวไหนอ่ะโอ้ยยิงตัวใหญ่โดนตัวเล็กโอ้ย ปลาเยอะจัด ตัวมันเลอะเลยเมื่อกี้ขาวจั๊วเลยโอ้ย ข้ามหัว ไปโดนตัวเล็กเฉย
เที่ยวหน่อยเดียว
อืม ข้ามหัวไปโดนตัวเล็กเฉย มาแต่เช้านี้ได้ยิงปลาคลองนี้ ปลามันเยอะ ตอนสายๆมามันก็ลงหมด ต้องมาแต่เช้า
มีลูกน้องทำงานด้วยมันยิงไปยิงกลางคืนด้วย
อืม กลางคืนผมไม่ค่อยอยากไปอ่ะเพราะว่า ถ้าเราไปไปเจอแถวไหนที่หมามันเยอะๆแล้วมันเห่าแล้วคนเขาก็ด่า บางที ใกล้บ่อปลาเขาก็ว่าจะไปขโมยปลาเขาอีก มันไม่เหมือนบ้านนอกเราแถวนี้ เลยไม่อยากออกกลางคืน ปลาเพียบเลยนี่ไง โอ้วิ่งปุ๊ดไม่ถูก โอ้ยปลาขึ้นเยอะมากเลยมาเต็มเลยเนี่ย ไซส์สามนิ้วสี่นิ้วเพียบเลยลุง
ที่ฝนที่ ฝนไม่ตกไม่เท่าไหร่ตรงนี้ขึ้นเพียบ
ใช่ ผมเสียดายไอ้ตรงสงกรานต์เมื่อกี้เนี่ย ไอ้มันมันร้อนอ่ะ
ตรงงวดที่แล้ว
มันน็อกตายมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ โอ้ยแตกกระจายไม่ถูก น็อกตายมีแต่ตัวเป็นโลเป็นโลอ่ะ น็อกน้ำตายแต่ละคลองอ่ะ
อืมตอนฝนพุ่งแล้ว
เออมันร้อนมันร้อนไอ้
มันมันร้อนมาได้
ร้อนจัดอ่ะหลังสงกรานต์มาคนกลับมาจากบ้านได้วันสองวันปลานอกตายเต็มคลองอ่ะแต่ละคลอง ร้อนจัดอ่ะ หนังสติ๊กหวานเจี๊ยบ เฝ้าตั้งนานครับ เข้าหัวไม่รอดน็อกตายเลยครับเป็นไงครับหนังสติ๊ก หวานเจี๊ยบหนังสติ๊กเรา หามน้อยๆ ไม่มีเหลือ แจ๋วอีกแล้ว สุดยอดใสสวยปลานิลหลุมครับ แจ่ม ใสกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แหลมอีกแล้ววันนี้ครับหนังสติ๊ก โอ้ ขี้ใส่กางเกงอีก นี่แหละครับ พอเราปิดกล้อง ก็ขึ้นแล้วก็ได้ยิงครับ พอเราใส่กล้องแล้วยิงไม่โดนนะครับ โอ้ยสุดยอดนี่ครับใสสวยวันนี้ นึกว่าจะได้กินแห้วซะแล้ว ยิงปลาไม่ค่อยโดน นะครับเพิ่งโดนนะครับ ยิงเป็นสิบเพิ่งได้ตัวเดียวนี่แหละครับ แก้ว สวยงามปลายไม้ครับวันนี้ ปลาล่องลึก นานๆมาดีครับห่างๆตามชมเรื่อยๆครับ นะครับผลงานเราวันนี้นะครับ ผลงานหนังสติ๊กนะครับ นี้ อุปสรรคเยอะครับ เราก็ยังพอมีผลงานครับตัวสวยๆ สามสี่ตัว นี่ครับ ตัวสวยๆเลยนะครับ ปลานิลตัวสวยๆนะครับ พลาดเยอะครับวันนี้ นี่นะครับ ตัวสวยๆเลยปลานิลวันนี้ พลาดเยอะเหมือนกันครับวันนี้ อุปสรรคเยอะครับ ทั้งตะข่ายทั้งอะไรทั้งยิงไม่โดนเลยครับ ฝนก็ตกครับนี้ เรามาถึงบ้านแล้ว เปียกนิดหน่อยครับฝนตก ไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผลงานหนังสติ๊กแจ๋ว ขอบคุณครับ